อันนี้เป็นบรรยากาศในหมู่บ้านตอนเช้าๆนะครับ เขาจะออกเรือหาปลากันแต่เช้าเลยนะ ความแปลกที่นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านที่นี่นะครับ จะยกสูงแบบนี้เลย ไม่ต่ำกว่า 3-4 เมตรเลยนะ ทุกคนผมพอรู้สาเหตุแล้วทำไมที่นี่ถึงยกเสาสูง นี่คือรอยน้ำแสดงว่าหน้าฝนเนี่ย ตรงนี้ท่วมหมดเลย ถึงนี่เลย แล้วผมเห็นรอยน้ำที่เสาบ้านของคนที่นี่ด้วยครับ เนี่ยเห็นไหมนี่คือรอยน้ำแน่เลย เนี่ย แสดงว่าตรงถนนที่เราเดินตรงที่เราจอดรถอะใต้บ้านเขาอะตรงนั้นท่วมหมดเลย หน้าน้ำนี่หน้าท่วมหมดเลยครับ ใครมาหน้าฝนนะ เป็นหมู่บ้านกลางทะเลสาบจริง ๆ อยู่ในน้ำเลย
โอ้ปลาเต็มเลย
เดี๋ยวเรามาดูปลากับชาวบ้านกัน
ทุกคนอันนี้ปลาอยู่ที่
อุ้ยปลากระดี่เหรอ จุ่มเรียมซัว
ซัว
เต็มเลย
สดๆเลยนะคะทุกคนอันนี้คือปลาหมอ
มีปลาหมอกับปลากระดี
ปลากระดี ไตรกระดี
<laughs> ใจกระดี
อุ้ยทุกคนอันนี้ขึ้นมาจากเรือสดๆเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้เป็นกองเลยโหดู
ยอด
ไปทำ
คุกกิ้ง
มันได้คือผักกัดมันได้
โหเต็มเลยอะ
โต้ใส่ความ
ปลาไทย
เนี่ยข้าว
คนไทย
<laughs> ปลาเยอะมากเลยที่นี่ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับ
ต้นเลสาบ
อ๋อ
ไตร
ត្រីទន្លេសាប
โอ้ไตรต้นเลสาบ
ผมน่าจะได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่พี่เข้าไป
លេខចេកខ្មែរបាត់ឆ្ងាយទៅទៅអស់តា
คนมัน
จะซื้อเหรอ
មក គីឡូ
ไม่ถ่าย
មកគីឡូ15,000
มวนปรำ
มวยปุนปั้มอ๋อ
15បាត
เนี่ยครับยังปลาแบบเป็นๆอยู่เลยนะ สดมาก
ហើយ
จุ่มเรียบซัว
จงเรียบสู้ สวัสดี
មកឆ្ងាយមិនដែរ
มาชงาย ชงายชงาย
មកណាស្រុកគេណែទេ
<laughs>
ប្រទេសគេ
กำปงโคงโกกปงเครื่องอ๋อกำปงเครื่อง
กระปงเครียง กระปงเครียง
ออกุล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 เต็มเลยนี่เห็นไหมเขาไปหามาได้ จากโตนเลสาบนะครับนี่เป็นปลาที่ชาวบ้านเขาไปหามาจากโตนเลสาบ <laughs> อันนี้เป็นตลาดเช้านะครับทุกคนใช่ จุ่มเรียบซัวโอ้โหดู
อุ้ยปลา ไตรตนเล
สดๆเลย
ไตรเตินเล
อ่าโตนเลสาบ
ตนเลสาบ
ត្រីទន្លេសាប
ปนมานวันกิโล
<laughs>
1គីឡូ15 15,000
หมื่น
อ๋อมือปั๊มปวน
ปรามรวม
15,000
หมื่นปรามปรวนเดียว
<laughs> อ่า
ដែរ
อุ้ยปลายังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
ตัวเล็กนี่เอาไปอะไรนะไปหมกเนาะ
ไปทอดกรอบลุงอุ้ยปูกระปู
น่าจะอร่อยเออ
กระปู
เออโอ้โหถ้ามีครัวนะซื้อไปแล้วเนี่ย
เออ
เออ
นี่ปลาขาว
นี่ทุกคนปลาเยอะมากเลย
ไตรกัมพูเชียไตร
ត្រី
ไตรอะไร
ត្រីស្ដីអានេះត្រីក្រ
ไตโก้
ไตรโก้
ត្រី ក្រោះ
อ๋อ
ไตเกล้า
ត្រីក្រោះ
โกร กะโล
อ๋อไตโกร
ไตโกร
ត្រីតូ
ตง ปะตง
อ๋อปลาโต้งไต
ไตปะตง
ត្រីតូ
ไตปะตง
គេមក
นี่ไต
ក្រាញ់
กลัน
ត្រីក្រាញ់
กลันไตรกลัน ไตรดุก
<laughs> ไม่ใช่ไตดุก <laughs>
ดุก
อันใด
อันใด
อ๋อไตรอันแดง
อันใด
กัมพูชาให้อันใด
อ๋ออันได้
อันใด
ปลาดุกนะครับปลาดุกไตรอันได้ตรงนี้นี่มีแต่แบบปลาสดๆเลยนะครับผมปลาจากโตนเลสาบโหมีเยอะมากเลยอะ
หมดนะหนูหมดเปิด
ฮะ
กันจอก กันจอก
กันจอก
ไตรกันจัก
ไตกันจอก
กันจอก
กันจอก
ปลาปลาช่อน
ว้าว
ไตร
ไตร โอ้ ตัวใหญ่มากตอนเลไตตนเลสาบโอ้
อ่า
ต้นเลสาบมีปลาช่อนด้วยเหรอ
มีดิเป็นปลาน้ำจืดแหมโตนเลสาบคือปลาน้ำจืดหมดเลย
นึกว่ามีแต่ในหน้านี่อย่าง
ไม่ใช่ นี่ครับตัวเบอเริ่มเลย
ញ៉ាំឆ្ងាញ់ណាស់ណា
ยำชะงั่นโอ
ชะงัน ยำชะงัน
้
ឆ្ងាញ់ត្រីទន្លេសាបឆ្ងាញ់
ว้าวชะงัน
คุณแม่บอกว่าปลาโตเลสาบอร่อย
อยากกิน แต่ว่าไม่มีตัว
เออดูดิสดๆเลยครับทุกคน
เยอะจะรอเฟิง
ស្អាត
เดี๋ยวไปเดินดูตรงโน้นกัน
อา
อ๋อโกนจัน
นี่ไง
จุ่มเรียบซัว
ที่เราอยากกินเนี่ย
อ๋อนี่ไงตัวที่เราไปเห็นเมื่อกี้เลย
บาย
อ๋อบายบาย
บายบายโซ
พูดชัดจังเลย
<laughs>
บาย
พี่นั่นแหละพูดชัดจังเลย
พูดนะพี่พูดชัดจังเลย
ชัดจังเลยโอ้ยพูดชัดจังเลยไป
<laughs>
มันก็พูดง่าย
มาจังพูดง่ายจัง
พูดง่าย
ชัดมากเลย
ชัดมาก
ด้วย
อ๋อ
มาอยู่ประเทศแม่ต้องพูดชัดจังเลย
อ๋อ
บายชัดไหม
ชัด
ยังบาย
ย้ำไปชัด
<laughs>
อะไร
ปลา
ไตรไตร
ไตรพูดชัดจังเลย กี่จากมากี่วันล่ะ
<laughs>
มาวันนี้วันที่ 5อยู่กัมพูชา14
วันที่5เหรอ
วัน
14 วัน
ใช่แล้ว
นอนที่ไหนนอนที่ไหน
เมื่อคืนนอนที่อะไรนะ
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์
คอมเซเหรอ
yes
<laughs>
อ๋อค่ะ
จ้าจ้าสะอาดดาวพี่เขาบอกสะอาดขอบคุณ
จ้า ครับคนครับ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ตอนนั้นญี่ปุ่นบ่เพ
เป็นตลาดที่เดินสนุกมากไหมคะน่ารัก
เออ
คุยกันสนุกมากค่ะทุกคน
ถึงว่าคำคุยไม่รู้เรื่องแต่ว่าเข้าใจกันนะ
ใช่
<laughs>